สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง เกม วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการเข้าสู่ฟรีสไตล์นะครับ ระหว่างสายฟรีกับสายเติมว่า ในทางไหนเราจะหาแฟนได้ง่ายกว่ากัน
Forever is the strangest thing.
สายฟรีต้องเอาพวก
It's shorter than
ไพมิสไพมิส
no thing.
การแต่งตัวก็แต่งแบบไก่ทั่วไปแหละเนาะเอาเป็นชุดนี้แล้วกันทุกคน พร้อมแล้วไปกันเลยไม่ต้องเอากระทะไปหรอกนะ เดี๋ยวเขารู้ว่าเราเป็นสายเติม ย่อย่อเฮ้ยลองพิมพ์ดิลองพิมพ์ทักครับอ้าวพิมพ์ว่าถูกกราฟอีก <laughs> นี่ผมขออนุญาตแฟนผมไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถ้าแฟนผมไม่ได้ดูอืมถามเขาถามอายุนะครับ ว่าอายุเท่าไหร่ ผมจะให้เขาบอกก่อนนะครับ
Longing is the music of our sphere. The gift of life
เฮ้ย มี อะไรมาอยู่ตรงนี้กันเต็มเลยเนี่ย
is never more than loss. It starts at any time you like and ends in just a wink. Passing the light, baby.
ลองชวนเขาออกไปคุยหน้าล็อบบี้ก่อนแล้วกันใครมาตีหัวอะไรวะเนี่ย โอเค เขาน่าจะออกไปแล้วล่ะเรายังไม่เปิดไมค์คุยกับเขานะครับ
Forever is the strangest thing. It's shorter than
เขาจะชื่ออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ
no thing.
เอ้า คนนี้บอกว่าไมค์บั๊กว่ะทุกคน งั้นก็ขอเฟซแล้วกันนะครับ เอ้า ไม่ได้อีก เออดี เหมือนกับว่าเขาจะไม่ให้เฟซนะทุกคน เต้น เออ นี่ท่าฟรีไม่เป็นไร งั้นก็คงไปหาใหม่แล้วกัน
Longing is the music of our sphere. The gift of life
มีไหม นะผู้สาว
is never more or less.
เฮ้ย คนนั้นน่ะ คนนั้น
It starts at any time you like
โอ้โห เลื่อนขั้นด้วยว่ะทุกคน
and ends in just a wink. Pass me the vinyl, baby.
ทักครับ เต้นท่าฟรี โอ้โหมันเขาเหมือนว่าเขาจะไม่คุยด้วยนะทุกคนนี่ท่าฟรีทั้งนั้นเลย เฮ้ยเฮ้ย เอ เค มังกรด้วยว่ะ เฮียเหมือนกับไก่ไปเลยเนาะ ผมคิดว่ามัน น่าจะเข้าใจแล้วครับว่าสายฟรีทำไมไม่ค่อยจะมีแฟน เพราะว่าส่วนใหญ่เขาวัดกันที่ระดับเงินเนาะ
Forever is the strangest thing.
งั้น
It's shorter than
ก็สายฟรีก็หมดกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมไปเข้าไปสายเติมแล้ว
No thing.
เนี่ยกันเอาเป็นชุดนี้แล้วกันทุกคน ชุดที่ผมเล่นแรงประจำ ดูดิว่าจะหาแฟนจากรหัสนี้ได้หรือเปล่า แต่ผมบอกไว้ก่อนแล้วนะครับ ว่าผมมีแฟนอยู่แล้ว แล้วผมไม่อยากจะเลิกกับแฟนคนนี้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าแฟนผมมาเห็นคลิปนี้ขอโทษด้วยนะครับ เอาเป็นปืนที่มีสกิน ปืน ปืน ดูดิจะมีคนคุยด้วยไหมทุกคน โอ้โห เกาะทงเกาะทองมาครบเลย เอาแบบพวกสายฟรีแล้วกัน เมื่อไหร่จะพิมพ์ได้วะ ทักครับ ดูดิเขาจะบอกได้ว่าชื่ออะไร เฮ้ยมากันทำไมจริงอันเนี้ยไอตอนผมคุยกับใครแม่งจะมีคนมาเสือกอย่างนี้ตลอดเลยนะ
Longing is the music of our sphere. The gift of life is never more or less. It starts
ลองขอเป็นเพื่อนก่อนแล้วกัน
you like
ดูดิเขาจะรับไหม
and ends in just a wink.
เปิดไมค์คุยได้ไหม เอ้ยคนนี้มันเสือกอะไรวะ เอ้า อืม เฮ้ยเขาบอกว่าได้ว่ะ อ้าวออกจริงด้วย เฮ้ยทุกคนคนนี้อาจจะมีสิทธิ์ เดี๋ยวออกแป๊บ
Forever is the strangest thing.
คนไหนวะ นี่นี่คนนี้
Shorter than you think. No thing.
งั้นเขาจะไม่รับนะทุกคน รับหรือเปล่าวะ งั้น อ้าว ทีมได้เริ่มเกมแล้วอีกดิ เอ้า ผมขอเข้าไปแต่เหมือนจะไม่ให้เข้านะ งั้นก็ช่างเหอะครับทุกคน งั้นผมก็หาใหม่แล้วกัน โอ้โห เปิดมาปุ๊บเบ้ยสาวเอวาอาจจะน่ารัก
Longing
ใช้คำว่าอาจจะนะ
is the music of our desire. The gift of life is never more or less. It starts at any time you like
สาวเอวาอาจจะจริงใจก็ได้ทุกคน
just a wink.
เฮ้ย ไม่พิมพ์ตอบมาวะ เหมือนกับเขาจะเงียบไปเลยนะครับ ผมช่วยไม่ได้ถ้าเขาเงียบผมก็หาคนอื่นแล้วกัน ไปส่งผม โอ้โห แรงแดง แรงแดงมันผมเลยนะ ผมว่าคงหาแฟนยากแหละครับในโซนเนี่ย งั้นเดี๋ยวคราวหน้าผมจะพาไปหาในแอปหาคู่มั่งละกันนะทุกคน คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ
It's shorter than
ขอบคุณครับ
No thing.